สวัสดีจ้า เช้ามากระถือกระตาน้อยเข้าสวนจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูลาบไก่จ้ะ มาหาผักไปกินกับลาบก่อนจ้ะพี่น้อง นึ่งข้าวถิ่มไว้แล้ว มาเข้าสวนกันจ้ะ นี่จ้า แตงกวา พอเก็บแล้วพี่น้อง นี่จ้า อีกลูกหนึ่ง หน่วยเพิ่นก็อยากใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องจ้า คุณ นี่จ้า สามลูกแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย พุ่น ลงใส่ดินกับปานนั่น พุ่น พุ่นจ้ะ อืม ต้นนี้คือสิเป็นแตงกวาพันยาวจ้ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย นั่น เพิ่นกำลังออกหน่วย นี่ นี่อยู่น้ำขอมันนี่ในหลายหน่วยอยู่จ้ะ โอ้ย นี่อีกต้นหนึ่ง แตงกวาพันยาวจ้ะพี่น้องนี่ โอ้ย บักแตงยายจิ๋วอยู่ทางในพุ่นหน่วยหนึ่งพี่น้องพุ่น พุ่นอีกหน่วยหนึ่งอยู่เทิงพุ่นพุ่น เอา ได้สี่หน่วยมื้อนี้ ต้นมะเขือยายจิ๋ว กำลังสิออกดอกนั่น ช่อดอกหรือช่อใบเพิ่นก็บ่ฮู้ ลาบไก่ก็ต้องใส่สะระแหน่เนาะจ้ะ สะระแหน่ยายจิ๋วก็ตัดเบิดไปตาก ตากไว้กินเป็นชา สิเฮ็ดกับข้าวกับพอได้ย่างมาหาผักในสวนอยู่จ้ะพี่น้อง พอได้กินอยู่ ให้ก็ซื้อเพิ่นเบิดซุอย่างอยู่จ้ะ ได้หลายๆค่อยหอม นะต้นหอมยายจิ๋วก็กำลังได้การจ้ะ มาเก็บเอาต้นหอมจ้ะพี่น้อง ต้นหอมไปใส่ลาบ เมนูลาบไก่จ้า ต้นหอมก็บ่ทันลงหัวดอกจ้ะพี่น้องเพิ่งปลูก มะเขือเทศยายจิ๋วก็บ่ทันสุกอยู่จ้ะพี่น้องพุ่น นี่จ้ะพันธุ์นี่หน่วยเพิ่นดกดกจ้ะพี่น้อง นี่แม่พุ่น พุ่นน่ะ หน่วยเพิ่น เสร็จแล้วก็มาหาเก็บเอาถั่วลันเตาจ้ะพี่น้อง ถั่วลันเตาก็ใหญ่นำบ่ทันเก็บดูหลาย สองสามมื้อยายจิ๋วก็เพิ่งเก็บไปกินกับอัน ขนมจีน ขนมจีนน้ำยา ใหญ่นำบ่ทันจ้ะ บ่ได้ผัดดอกจ้ะพี่น้อง แต่เก็บกินเป็นผักก็ใหญ่บ่ทันอยู่จ้ะ ปลูกถิ่มไว้ข้างนอกเพิ่นก็ ใหญ่ให้ได้กินอยู่จ้ะออกฟักให้กินอยู่ นึกว่าสิอั่นปลูกได้แต่ในเฮา นี่สุกินียายจิ๋วก็หน่วยใหญ่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ พุ่น กำลังเป็นหน่วยอีก หน่วยนี่เพิ่นเป็นก้อนเอามา เก็บซะพี่น้องใหญ่พอเก็บแล้วล่ะ พุ่นน่ะหน่วยบักใหญ่นึง เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ้าอาหารเช้ายายจิ๋ว ลาบไก่จ้า แล้วก็ผักสลัดจ้าพี่น้องกรีสสลัดเพิ่นเนาะจ้า ผักต้มก็มีจ้ะพี่น้อง ผักสดจ้า สดๆจากสวนเลยจ้ะพี่น้องมาพร้อมกับข้าวเหนียวอ่อนๆจ้ะพี่น้อง มาจ้ากินข้าวนำยายจิ๋วจ้ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า